สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับ
ครับผมแล้วก็โอ๊ตครับผม
แล้วก็โอ๊ตนะครับผมจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมเรามาปิดท้ายกันนะครับสำหรับเย็นวันนี้นะครับผมก็คือตัวนี้จะเป็นล้อของ
ใช่ครับ ครับผม
Altis นะครับเป็นขอบ 16 นิ้ว
ครับ เป็นอดีตตัวท็อปนะครับตัวนี้
ใช่นะครับ ก็ปีจะอยู่ราวๆประมาณก่อน
04 ป่ะพี่ก๊อฟ อ๋อก่อน12
12 นะครับผมก็คือว่า
น่าจะ 08
เดี๋ยวนะน่าจะอยู่ประมาณ 12 4ใช่เพราะตัวนี้เป็นน่าจะตัวหลังๆแล้วเพราะว่า 14 จะเปลี่ยนโฉม
ครับ
มันจะมีปี
ครับผม
10 แล้วก็ปี 12 นะครับมีลาย
ครับผม
16 นิ้วอยู่ 2 แบบคือลายก้านคู่กับ 5 ก้าน นะครับตัวนี้จะเป็นลาย
ใช่ครับ
5 ก้านนะครับ เป็นของ Altis
ครับผม
นะครับรู้ได้ไงว่าเป็นของ Altis อย่างแรกเลยก็ผมรู้ว่าล้อนี้มันติดรถมา Altis อะนะครับผมก็เป็นล้อ
เอาติสแน่นอน
Altis นะครับผมไม่ใช่แคมรี่
ครับผม ใช่ครับ
นะครับลูกค้าจะชอบสับสนว่าเอาล้อแคมรี่มาใส่ Altis ได้ไหม
ครับ
นะครับเพราะลูกค้าบางท่านจะเข้าใจว่ามาใส่กันได้ แต่ไม่เคยเห็นใส่
ครับ
แต่ผมจะบอกตรงนี้เลยแล้วกันนะครับว่ามาใส่ด้วยกันไม่ได้ เพราะอะไรเพราะว่าจากความรู้ที่เราเคยแบ่งปันกันไปนะครับ ก็คือ 5 รูตัวเนี้ย
ครับผม
ถ้านับจำนวนรูมันเท่ากัน
ครับ
แต่ขนาดมันไม่เท่ากัน
ตัวนี้จะเป็น5รูเล็กหรือว่า5รูร้อยนั่นเองนะครับผม
นะครับ นะครับแคมรี่จะใหญ่กว่าหน่อย
ครับ
มันใส่กันไม่ได้ แต่คำถามคือถ้าทำไมเขาไม่ทำให้มันใส่ด้วยกันได้ อันนี้ผมไม่รู้นะครับ น่าจะอยู่ที่สถาปัตยกรรมของเขา
ต้องดูต้องหาศูนย์โตโยต้า
นะครับวิศวะยานยนต์นะครับเขาคงจะคำนวณมาอะไรประมาณนี้แหละ
ครับผม ครับ
นะครับผมเอาเป็นว่าตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้แน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับ
ครับ
หลังล้อตัวนี้บอกอะไรเราบ้าง นะครับ อย่างแรกเลยหาโตโยต้าก่อนนะครับ ไม่ต้องอะไรมากมายเลยนี่ครับผมถ้าจะดูล้อแท้หายี่ห้อที่เป็นของล้อนั้นก่อนนะครับ อันนี้โตโยต้านะครับมีนะครับผมแล้วก็ เอ็นไก16 นิ้วกว้าง 6 นิ้วครึ่งเห็นไหมครับ กว้าง 6 นิ้วครึ่ง เมื่อกี้ล้อฟอร์ดของ Wildtrak กว้าง 8 เห็นไหมครับ
กว้าง 8
กว้างไม่เท่ากัน
ครับผม
นะครับเพราะว่าด้วยตามกำลังเครื่องยนต์นะแล้วก็
ใช่ครับ
น้ำหนักรถอะไรต่างๆนานาที่เขาคำนวณออกมาแล้วคือไม่จำเป็นต้องใส่ยางใหญ่
ครับ
นะครับ แค่นี้ก็วิ่งสบายๆแล้ว ล้อแบบนี้พร้อมยางนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับหนึ่งข้างรับน้ำหนักได้หลายร้อยโล
ครับผม
สี่ข้างรับน้ำหนักได้เป็นตันๆสบายๆนะครับรถคันนึงเขาเคยชั่งกันน่าจะอยู่ประมาณ
ครับ
600-700 โล รถบ้านทั่วไปนะ ประมาณสัก 600-700 โลประมาณนี้500 โล แล้วแต่รถเล็กรถใหญ่
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้น4ล้อนี่เหลือๆนะครับ บอกได้เลยนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะเขาคำนวณเผื่อถึงน้ำหนักคนนั่ง
ใช่ครับ
ถ้าคนนั่งน้ำหนักประมาณคนละประมาณสัก 60 65 30 ก็น้ำหนักเพิ่มขึ้นอีก300
ครับ
โลรวมรถก็ประมาณตันหนึ่ง
สบายสบาย
สบายๆนะครับผม
ใช่ครับ
ตัวนี้นะครับก็จะติดอยู่กับยางสเปค 205 55 16 อันนี้คือสเปคตรงรุ่นนะครับ
ครับตรงรุ่น
เพราะว่าถ้าเป็นตัวใหม่นะครับ ก็สเปคมันจะเหลื่อมนิดนึง
ครับ
มันจะเป็น 20 60 16 นะครับถ้าเป็น
60ใช่ครับ
New Altis 20 นะครับผม อันนี้คือเป็นสเปคตรงรุ่นเขาแต่คำถามคือ 20 60 16 กับ
ครับ
20 55 16 ใส่ด้วยกันไหมใส่ได้นะ ก็คือจะได้แก้มหน่อย
นิดเดียว ใช่ครับ
นิดหนึ่งนั่งนิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าอย่างเงี้ยพอท่านใส่ไปแล้วปุ๊บมันก็เริ่มดูเต็มแล้วนะ
ครับ
เพราะว่าสเปคของเขามาแล้วคำถามคือถ้าใส่เป็นใหญ่กว่านี้อีกได้ไหม
ใช่ครับ
มันจะเลี้ยวติดแล้ว
ครับผม
นะครับ เพราะว่าซุ้มรถมีขนาดจำกัด
ใช่ครับ
นะครับ ถ้าเกิดใหญ่ไปปุ๊บมันจะไปขูดข้างในนะครับผมมันก็ไม่มีประโยชน์
ใช่ครับผม ครับ
เพราะว่าขณะนี้เขาก็คำนวณมาแล้วว่านั่งสบายๆแล้วนะครับผม ตัวนี้นะครับก็จะติดอยู่กับยาง Dunlop Enasave
ครับผม
นะครับผมก็ทั้งชุดนี้ราคาเปิดอยู่เท่าไหร่คุณโอ๊ตตัวนี้
ถ้าตัวนี้สี่ล้อพร้อมยางถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะอยู่สักประมาณ16,500บวกลบตามสภาพยาง
ก็คือ ชุดนี้อยู่ประมาณ10,000 กว่าบาทแล้วกัน
ใช่ครับ
นะครับผมคำถามคือทำไมราคาถึงอยู่10,000 กว่าบาททั้งที่นานแล้วหนึ่งเลย
ครับ
นะครับผมเรื่องล้อตัดออกไปก่อน
ครับ
เอายางอย่างเดียวนะครับถ้าเป็นสเปคนี้นะครับท่านเบิกยางใหม่ต้องมีประมาณสัก 14,000 ประมาณเส้นละ 3,500 นะครับ
14,000 ครับผม
ยังไม่ได้ล้อเลยนะ
ครับ
ครับเมื่อกี้คุณโอ๊ตเปิดไป 15,000 ล้อคงวงละ250เป็นไปไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นผมบอกเลยซื้อล้อพร้อมยางมันคุ้ม
ครับผม ใช่ครับ
นะครับล้อเปล่าขายไหมขาย
ขายครับผม
วันนี้มันก็มีลูกค้าถามผมเหมือนกันนะครับผมใส่ขอบ15อยู่ อยากเปลี่ยนเป็นขอบ16ถามล้อเปล่าผมก็เลยถามว่าคุณพี่มียางแล้วใช่ไหมเขาบอกมีแล้ว
ครับ
ก็โอเคอย่างนี้ผมก็ขายให้ นะครับผมตอนนี้อยู่ในช่วงตัดสินใจเลือกลายเพราะว่าจะมีลายอยู่ประมาณ
ใช่ครับ
2-3 ลาย Altis จำไว้ให้ดีๆเลยนะครับผม Altis จะใส่ร่วมกันได้แค่ Altis Vitz Prius Corolla แล้วก็ Sienta
ใช่ครับ
นอกนั้นใส่ไม่ได้นะครับอนาคตอาจจะมีสเปคนี้ออกมาก็อาจจะเพิ่มเข้ามาอีกแต่ว่าใส่แคมรี่ไม่ได้นะ
ครับผม ครับ
ต้องบอกไว้เลยนะครับผมเพราะว่าลูกค้าหลายท่านขับรถ Altis แต่อยากได้ล้อแคมรี่เพราะล้อแคมรี่มันสวย
ใช่ครับ ครับ
นะครับผมบอกได้เลยมันใส่กันไม่ได้แต่ว่า Altis มีล้อสวยเยอะนะ
เอาสวยเยอะ
ขอบ17ก็มี e-sport
e สปอร์ตก็มีนะครับผม
ใช่นะครับผมหรือว่าอยากได้ล้อแนวสปอร์ตไปเลยก็จะเป็นพวก Subaru BRZ
โซบารุก็มีใช่ครับ
นะครับขายไป2ชุดเกลี้ยงเลยนะครับชุดหนึ่งใส่วิทแล้วก็อีกชุดหนึ่งใส่
ครับผม
Altis ไอใส่พิอุสผมจำได้คันแดงผมจำได้เลยแม่นนะครับผมก็โอเคครับก็เหมือนเดิมนะครับร้านเราอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับก็วันนี้ที่เราไลฟ์อยู่เป็นวันพุธ
พี่อู๊ดใช่ครับ ครับ
วันอังคาร
วันอังคารครับผม
พรุ่งนี้จะเป็นวันพุธ
วันนี้ร้านเราหยุดหนึ่งวัน
นะครับร้านเราจะหยุดทุกวันพุธ
ใช่ครับ
นะครับต้องเน้นย้ำนะถ้าวันพุธลูกค้าโทรมาอาจจะไม่มีคนรับสาย
ครับ
เพราะว่ามือถือทั้งเบอร์ทุกเบอร์เลยอ่ะ
เป็นเครื่องร้าน
จะเป็นเราจะวางไว้ที่ร้านเพราะเป็นเบอร์ที่ของเครื่องร้านไม่ใช่เบอร์ส่วนตัวของคนขาย
ครับผม ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นโทรมาอาจจะไม่มีคนรับสายแต่ไม่ต้องห่วงนะครับท่านทักไลน์มาก็ได้นะครับผมแล้วก็บอกว่าอยากได้ล้อนี้อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ส่งมาไว้เดี๋ยวเรามาตอบให้ นะครับในวันพฤหัส
ครับผม
นะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดนะครับใจร้อนนะครับอยากได้เลยอันนี้แล้วก็อาจจะมีช่องติดต่อทางอื่นไหมคุณโอ๊ตอาจจะเป็น เบอร์ของท่านเอาไปว่ายังไงซะถ้าเกิดว่าด่วนจริงๆก็รอนิดนึงดีกว่าเพราะว่าบางทีเป็นเบอร์ส่วนตัวเราก็ไม่ได้อยากให้กัน
รอดีกว่า รอนิดนึงดีกว่าครับผม ใช่ครับ
นะครับผมว่าเดี๋ยวเรามาเปิดร้านให้วันพฤหัส
ครับผม
นะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับหรือไม่ก็ทักมาในเฟซอะไรก็ได้เพราะว่าเคยมีลูกค้าใจร้อนแล้วโดนหลอกนะครับผมไปซื้อล้อแถวบ้านเรียบร้อยเลย
ใช่ครับ
นะครับผมรู้ได้ไงก็คือเขาเอาล้อนั่นแหละมา turn ผมแล้วก็ซื้อล้อแท้ไปกลายเป็นว่าจ่าย2ต่อ นะครับไม่คุ้มเลยแถมอะไรรู้ไหมครับแถมเอาไปขายคืนที่เดิมเขาไม่รับด้วยนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าท่านซื้อของเขาออกไปแล้ว
ครับผม
นะครับอะไรประมาณนี้ก็ช้ำใจนะครับเจอแบบนี้แต่ร้านเราไม่มีนะครับบริการประทับใจยางรั่วขับมาหน้าร้านเรายังดูให้เลยนะครับเติมลมให้ทุกอย่างสลับยางฟรีทุกหมื่นโลบริการประทับใจแน่นอนนะครับผม
ครับผม
ก็คลิปนี้ผมกอล์ฟและโบ๊ทจากร้านต้นยางยนต์พระราม2ขอฝากไว้นะครับผมเดี๋ยว คลิปหน้าโอกาสหน้าเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ